The Spook Battle ตอนสงครามอุบัติ บทที่ 9 รอยเท้า ผมจ้องมองอยู่ครึ่งชั่วโมงแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พระจันทร์คล้อยต่ำไปทางทิศตะวันตกอย่างเชื่องช้า พอถึงจุดหนึ่งก็มีฝนตกลงมาช่วงสั้นๆก่อนจะขยายตัวเป็นพายุฝนที่กระหน่ำอย่างกราดเกรี้ยว จนตามทางเดินมีน้ำขังอยู่เต็มไปหมด ไม่นานกลุ่มเมฆก็ลอยผ่านไป พระจันทร์ทอแสงนวลตาอาบไล้สรรพสิ่งบนโลกอีกครั้ง เวลาผ่านไปประมาณ15นาที ผมต้องพยายามฝืนตัวเองไม่ให้หลับ ตาของผมหลี่ปลือหัวเริ่มสับประงกแต่แล้วผมก็สะดุ้งตื่นอย่างฉับพลันด้วยเสียงร้องของนกฮูกซึ่งดังมาจากที่ไหนสักแห่งในความมืด หลังจากนั้นผมได้ยินเสียงควบม้ากับรถดังแว่วมา รถม้ากำลังมุ่งตรงมายังประตู ขณะที่เจ้าม้าตัวหน้ากำลังพุ่งเข้ามานั้นเอง ประตูรั้วพลันเปิดออกโดยอัตโนมัติ ผมเห็นได้อย่างชัดเจน วินาทีต่อมา รถม้าก็พุ่งตรงมาที่คฤหาสน์คนถือบังเหียนตวัดแส้แล้วกับเขาฝากชีวิตไว้กับมัน ม้าชะลอความเร็วลงเมื่อมาถึงทางแยกก่อนจะวกไปหลังบ้าน ฉับพลันนั้นผมก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าถึงเวลาพิสูจน์แล้วว่าคุณนายเวอร์มันอยู่ในรถม้าหรือเปล่า ผมมั่นใจว่าต้องเป็นนางและเชื่อมั่นว่าจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่สำคัญ ห้องใดห้องหนึ่งในบริเวณนี้จะต้องมีมุมแอบดู ผมเดาว่าคนพวกนั้นจะต้องมีที่พักแยกต่างหากนอกจากบาทหลวงกับผมแล้วชั้นนี้ไม่น่าจะมีคนอื่น อย่างน้อยผมก็หวังอย่างนั้น ผมก้าวออกไปบนระเบียงและเงี่ยหูฟังอย่างระมัดระวัง สิ่งที่ผมได้ยินมีเพียงเสียงกรนสนั่นจากห้องนอนของหลวงพ่อสต็อกเท่านั้น ผมจึงเดินไปยังฝั่งตรงข้ามจนกระทั่งถึงประตูห้องนอนซึ่งเรียงรายกันเป็นแถว ผมค่อยๆเปิดประตูห้องแรกแล้วย่องเข้าไป พยายามให้เกิดเสียงเบาที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในห้องปลอดคนผ้าม่านถูกรวบไว้เพื่อปล่อยให้แสงจันทร์สีเงินยวงส่องเข้ามาเป็นลำแคบๆผมเดินไปที่หน้าต่างอย่างรวดเร็วและแอบมองอยู่หลังผ้าม่านผมมาทันเวลาพอดี บนสนามโรยกรวดเบื้องล่างมีน้ำขังเป็นแอ่ง รถม้าจอดอยู่ใกล้ทางหินขัดซึ่งทอดตัวไปยังประตูทางด้านขวามือของผม ผมมองคนถือบังเหียนที่กำลังลงจากรถ ครั้งนี้ผมเห็นหน้าเขาได้อย่างชัดเจน คอบเด่นนั่นเอง เขาเปิดประตูรถม้าออกกว้างก่อนจะถอยหลังโค้งคำนับ คุณนายเวอร์มันลงจากรถม้าอย่างช้าๆแล้วกับกลัวตก จากนั้นนางก็ก้าวเดินอย่างระมัดระวังไปตามทางโรยกรวดและขึ้นไปบนพื้นหินขัดก่อนจะรีบสาวเท้าตรงไปยังประตู ชายกระโปรงทรงระฆังของนางละไปตามพื้น ใบหน้าหยิ่งยโสเชิดสูง แววตาเย่อหยิ่งดุดัน คอบเด่นวิ่งไปเปิดประตูให้นางพลางโค้งตามอีกครั้ง สาวใช้ที่รออยู่ตรงประตูถอนสายบัวขณะที่เวอร์มันผ่านเข้าไป เมื่อประตูปิดคอบเดนก็กลับไปที่รถม้าและขับหายลับไปหลังคอกม้า ขณะที่ผมกำลังจะผละจากหน้าต่างกลับไปยังห้อง ผมก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างเข้าจนทำให้ผมรู้สึกเย็นวาบขึ้นไปถึงขั้วหัวใจ แม้ว่าบนพื้นโรยกรวดจะมีน้ำขัง แต่บนพื้นหินขัดค่อนข้างแห้ง มันทำให้เห็นรอยเท้าของคุณนายเวอร์มัน ที่คู่มากับรอยเท้าของคนขับได้อย่างชัดเจน ผมจ้องมองรอยเท้าพวกนั้นอย่างแทบไม่เชื่อสายตา รอยรองเท้าปลายแหลมของนางเริ่มปรากฏที่ทางขึ้นจนมาถึงประตู แต่มีรอยเท้าเล็กๆคู่หนึ่งปรากฏอยู่ระหว่างรอยเท้าของนางด้วย รอยเท้าสัตว์นั้นมีนิ้วอยู่3 นิ้ว ขนาดพอๆกับเด็กที่ตัวเล็กมากแต่มันไม่ใช่สัตว์ที่เดินสี่ขา ผมเข้าใจในวินาทีอันน่าหวาดกลัวนั่นเอง นางไปที่ไหนมาผมไม่รู้แต่นางไม่ได้กลับมาคนเดียวกระโปรงทรงระฆังขนาดใหญ่ของนางใช้เพื่อจุดประสงค์นี้ เทปซ่อนอยู่ใต้กระโปรง ตอนนี้มันก็อยู่ในคฤหาสน์ลีดแล้ว หลังจากนึกถึงใบหน้าน่าเกลียดในกระจกห้องใต้ดิน ผมก็รีบผละจากหน้าต่างและเดินกลับไปที่ห้องด้วยความหวาดกลัวอย่างรวดเร็ว ทำไมนางถึงต้องเร่งรีบเอามันมาตอนนี้จะใช้มันจัดการผมหรือเปล่า ทันใดนั้นผมก็พลันนึกขึ้นมาได้ว่า นางเอามันมาทำไม ทิปเป็นผู้หยั่งรู้ ไม่ว่ามันจะเห็นอนาคตจริงหรือไม่ ยังไงยังไงมันก็เห็นสิ่งต่างๆในระยะไกลได้ดีกว่าแม่มด นั่นคือเหตุผลที่พวกแม่มดในเพนเดลหาหีบพบ ทิปจะต้องรู้ด้วยว่ากุญแจอยู่ที่ไหน ผมคล้องมันเอาไว้ที่คอ ด้วยเหตุนี้มันจึงถูกพาตัวมาที่คฤหาสน์ลีดในคืนนี้ คุณนายเวอร์มันไม่กล้าทำอะไรวู่วามกับผมตอนที่ผมอยู่ในบ้านโนเวลแต่ทิปทำได้ ผมต้องออกไปจากคฤหาสน์แต่ผมจะออกไปโดยไม่ปลุกหลวงพ่อสต็อกเพื่อเตือนเขาถึงอันตรายนี้ไม่ได้ ผมรีบเดินไปที่ห้องนอนของเขาและเคาะประตูเบาๆเขายังคงกรนเสียงดัง ผมจึงค่อยๆเปิดประตูและก้าวเข้าไปข้างใน ผ้าม่านปิดอยู่แต่แสงเทียนสาดรัศมีสีทองวูบไหวไปทั่วห้อง หลวงพ่อสต็อกนอนหงายอยู่บนเตียงเขาไม่ยอมเสียเวลาถอดเสื้อและนอนทับผ้าห่ม แม้เขาจะบอกผมว่าเราปลอดภัยเมื่ออยู่ในคฤหาสน์ลีด แต่เขาก็เตรียมพร้อมรับมือกับภัยที่อาจมาในตอนกลางคืนทุกเมื่อ ผมเดินไปที่ขอบเตียง ก้มลงมองเขาปากของเขาอ้ากว้างขณะส่งเสียงกรนดังมากริมฝีปากของเขาสั่นตอนหายใจออกผมโน้มตัวลงไปวางมือใกล้กับไหล่และเขย่าเขาเบาๆไม่มีการตอบรับผมเขย่าเขาอีกครั้งด้วยความร้อนใจ และก้มหน้าลงไปจนปากจ่อใกล้กับหูซ้ายของเขา หลวงพ่อสต็อกผมกระซิบก่อนจะเรียกเขาด้วยเสียงที่ดังกว่าเดิม เขายังคงไม่ตอบรับใบหน้าของเขาแดงก่ำ ผมวางมือลงบนหน้าผากมันร้อนมากเขาไม่สบายหรือเปล่านะ แต่แล้วความจริงบางสิ่งบางอย่างก็ทำให้ท้องไส้ของผมปั่นป่วน แม่มดเพนเดิลขึ้นชื่อเรื่องการวางยา ผมไม่ได้กินเนื้อแกะแต่หลวงพ่อสต็อกกิน ยาพิษบางตัวมีฤทธิ์แรงมากเนื้อแกะนั่นต้องโรยผงเห็ดพิษละเอียดแน่ เห็ดพิษบางชนิดสามารถทำให้หัวใจหยุดเต้นได้ทันที แต่บางชนิดใช้เวลานานกว่านั้นแต่คุณนายเวอร์มันไม่กล้าเสี่ยงฆ่าหลวงพ่อสต็อกแน่ เขาจะตายตอนนางอยู่ไม่ได้ นางแค่อยากให้เขาหลับลึกจนถึงเช้าเพื่อเปิดโอกาสให้ทิพย์ได้ทำงาน มันมาที่นี่เพื่อเอากุญแจจากผม นางคงไม่เสี่ยงลงมือเองหรอกใช่ไหม แล้วผมก็เข้าใจ สาวใช้จะต้องรายงานนางว่าผมไม่ได้แตะต้องอาหารเย็นเลยนางจึงต้องไปรับทิพย์มันสามารถเอากุญแจมาให้เธอได้ ไม่ว่าผมจะหลับหรือไม่ก็ตาม ห้องเริ่มหมุนขวางใจของผมเต้นถี่ผมเดินไปยังประตูออกไปที่ระเบียงและลงบันได ผมต้องออกจากคฤหาสน์ลีดและกลับไปยังดาวแฮมเพื่อเตือนหมอผีเรื่องอันตรายจากคุณนายเวอร์มันที่เพิ่มเข้ามา นางเป็นแม่มดเพนเดิลตระกูลไหนกันนะ และมีหน้าที่อะไรในแผนชั่วของพวกนั้น โถงทางเดินไม้ดำมีประตูอยู่3บาน บานแรกเปิดไปสู่ห้องทำงาน บานที่2เปิดไปสู่ครัว และบานที่3เปิดไปสู่ห้องรับแขกทิพย์คงอยู่ที่ไหนสักแห่งแต่ผมก็ไม่อยากเจอคุณนายเวอร์มันเหมือนกัน นางอยู่ในฐานะคุณนายของคฤหาสน์และแน่นอนว่าไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างเอง นางแทบไม่เคยเข้าครัวด้วยซ้ำเว้นเสียแต่ไปสั่งงาน เวลากลางคืนอย่างนี้คงไม่มีใครทำอาหารแน่ ดังนั้นผมจึงเปิดประตูครัวอย่างไม่ลังเล จากครัวผมสามารถเข้าไปในสนามและหนีได้ ทันใดนั้นผมก็ตระหนักว่าตัวเองคิดผิด ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องลอดหน้าต่างเข้ามา คุณนายเวอร์มันยืนอยู่ตรงโต๊ะที่คั่นระหว่างผมกับประตู เหมือนกับนางกำลังรอผมอยู่และรู้ว่าผมจะใช้ทางไหนหนี ทิพย์บอกเรื่องนี้กับนางหรือเปล่า ผมหลบสายตานางและกวาดมองไปทั่วห้อง ในห้องมืดสลัวมีมุมมืดอยู่เต็มไปหมด ไม่มีร่องรอยของทิพย์เลยแต่มันตัวเล็กมันอาจซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในเงามืดก็ได้ อาจจะเป็นใต้โต๊ะหรือในตู้หรือแม้แต่ใต้กระโปรงของนาง ถ้าเธอกินอาหารเย็นตอนนี้เธอคงไม่หิว นางกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาและดุดันราวกับใบมีดโกน ผมมองนางแต่ไม่ตอบผมเครียดจัดและพร้อมจะวิ่งหนี เท่าที่ผมรู้คือทิพย์อยู่ที่ไหนสักแห่งข้างหลังผม นั่นคือเหตุผลที่เธอเข้าครัวกลางดึกใช่ไหม หรือว่าเธอคิดจะหนีโดยไม่กล่าวขอบคุณในน้ำใจที่ได้รับเลยแม้แต่คำเดียว เสียงของคุณนายเวอร์มันเปลี่ยนไปเล็กน้อย ตอนเจอนางพร้อมกับหลวงพ่อสต็อกผมไม่ทันสังเกต แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่านางมีสำเนียงของคนต่างถิ่นผสมอยู่ด้วย ผมตกใจเมื่อนึกขึ้นมาได้ว่า มันเหมือนกับสำเนียงตอนที่แม่พูดไม่มีผิด ถ้ากินมื้อเย็นผมคงตกอยู่ในสภาพเดียวกับหลวงพ่อสต็อกไปแล้ว ผมตอบอย่างตรงไปตรงมา น้ำใจอย่างนั้นผมรับไม่ได้หรอก ดีเจ้าหนุ่ม เจ้านี่ไม่อ้อมค้อมเลยนะ งั้นข้าก็จะพูดอย่างตรงไปตรงมาบ้าง หีบของเจ้าอยู่ที่เราแล้วเราต้องการกุญแจทำไมเจ้าไม่เอามาให้ข้าซะตอนนี้เลยล่ะเจ้าจะได้ไม่ต้องเจอปัญหาและปวดใจทีหลัง กุญแจเป็นของผมหีบนั่นก็เหมือนกันผมบอก แน่นอน คุณนายเวอร์มันตอบ นั่นคือเหตุผลที่เราตั้งใจจะซื้อจากเธอไง มันไม่ได้มีไว้ขาย เหรอ แต่ฉันคิดว่าใช่นะโดยเฉพาะถ้าเธอได้ยินราคาที่สูงลิบลิ่วซึ่งเราเต็มใจจะจ่าย และจะไว้ชีวิตครอบครัวเธอเพื่อแลกกับหีบและกุญแจไม่เช่นนั้น ผมอ้าปากจะพูดแต่กลับไม่มีอะไรเล็ดลอดออกมา ผมอึ้งไปกับข้อเสนอของนาง เอาละตอนนี้เธอคงตัดสินใจได้ละสินะ คุณนายเวอร์มันกล่าวพร้อมรอยยิ้มสะใจบนใบหน้า ผมจะปฏิเสธที่จะให้กุญแจนางได้อย่างไร ในเมื่อนางบอกเป็นนัยๆว่าคำปฏิเสธของผมจะมีผลต่อความเป็นความตายของแจ็ค แอลลี่และแมรี่ แม้ผมจะปวดใจ ทว่าการปฏิเสธก็ยังมีเหตุผลที่ดี หีบนั่นต้องมีความสำคัญสำหรับพวกแม่มดแน่ๆ มันอาจซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ อาจเป็นวิชาบางประเภทที่ช่วยเพิ่มอำนาจมืด คุณเกเกอรี่เคยบอกว่าเรื่องนี้เดิมพันสูงยิ่งกว่าความปลอดภัยของครอบครัวผม ผมต้องการเวลาเพื่อบอกอาจารย์ ยังมีเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่ง ในเมื่อพวกแม่มดแข็งแกร่งมากแล้วทำไมนางไม่ใช้กำลังเอากุญแจไปจากผมเสียเลยล่ะ ผมต้องการเวลาคิดผมบอกผมไม่สามารถตัดสินใจตอนนี้ได้ ฉันให้เวลาเธอ1 ชั่วโมงไม่เกินนั้น คุณนายเวอร์มันกล่าว กลับไปที่ห้องและคิดทบทวนให้ดีๆเสร็จแล้วกลับมาให้คำตอบฉันที่นี่ ไม่ผมปฏิเสธ เวลาแค่นั้นไม่พอหรอกผมต้องการ1 วัน1 วันกับอีก1 คืน คุณนายเวอร์มันนิ่วหน้า ดวงตาฉายแววโกรธเกรี้ยว นางก้าวเข้ามาหาผมกระโปรงลากไปตามพื้นเสียงรองเท้าปลายแหลมกระทบพื้นหินขัดเย็นเฉียบดังก๊อกก๊อก เสียเวลาเปล่า นางกล่าว เธอพอจะนึกภาพออกไหม ผมพยักหน้า ริมฝีปากแห้งผากเกินกว่าจะพูดออกได้ งั้นฉันจะบรรยายภาพให้ฟังนะ ลองนึกภาพคุกใต้ดินอันมืดทึบอึดอัดหดหู่และมีแต่หนูวิ่งเพ่นพ่านดูสิ หรือไม่ก็ภาพหลุมกระดูกที่เต็มไปด้วยศพเน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็นคล้าคลุ้งไปถึงสวรรค์ ไม่มีแสงอาทิตย์เบื้องบนส่องลงไปถึง วันหนึ่งอนุญาตให้จุดเทียนได้แค่เล่มเดียว แสงสีเหลืองวูบไหวบอกความน่ากลัวของที่นั่นได้แค่ 2-3 ชั่วโมง แจ็คพี่ชายของเธอถูกมัดกับเสา เขาตะโกนโวกเวกโวยวายตาเบิกโพลงหน้าผอมซูบจิตใจฟุ้งซ่าน ส่วนหนึ่งเป็นฝีมือเราแต่ที่เหลือต้องโทษเธอกับสมบัติของเธอ ใช่แล้วการที่เขาต้องทรมานเป็นความผิดของเธอ มันเป็นความผิดของผมได้ยังไง ผมถามอย่างฉุนจัด ก็เพราะเธอเป็นลูกของแม่เธอไง และเธอก็รับช่วงงานที่หล่อนทำไว้ทั้งงานและความผิด คุณนายเวอร์มันตอบ คุณรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับแม่ผม ผมข้องใจในคำพูดของนาง เราเป็นศัตรูเก่ากัน คุณนายเวอร์มันแทบจะพ่นคำนั้นออกมา เรามาจากดินแดนเดียวกันหล่อนมาจากแดนป่าเถื่อนทางเหนือส่วนฉันมาจากถิ่นที่เจริญกว่าทางใต้ เรารู้จักกันดีในอดีตเราพยายามต่อสู้กันหลายครั้ง ตอนนี้มันเป็นโอกาสแก้แค้นของฉันแล้วฉันจะทำลายทุกอย่างที่หล่อนทำไว้ แม้ว่าตอนนี้หล่อนจะกลับบ้านเกิดไปแล้วแต่หล่อนยังต่อต้านเราไม่เลิกเธอก็เห็นนี่เราเข้าไปในห้องที่เก็บหีบไม่ได้ ทางเข้ามีคาถากำกับไว้ หล่อนไล่คาถาผนึกกำลังเป็นกำแพงจนเราเข้าไม่ได้ เราจึงต้องโต้กลับด้วยการฟาดพี่ชายของเธอจนเลือดสาดเขาหัวแข็งมากเราเกือบหมดหวังแล้ว จึงต้องขู่ว่าจะทำร้ายเมียกับลูกของเขา ในที่สุดเขาก็ทำตามคำสั่งเรา เขาเข้าไปเอาหีบในห้องออกมาแต่ก็ใช่ว่าเขาจะเข้าออกห้องนั้นได้ง่ายๆนะ บางทีคงเป็นเพราะเขาทรยศเธอ รู้ไหมพี่ชายของเธอนะอิจฉาที่เธอได้สมบัตินี้เขาเลยแอบทำกุญแจสำรองตอนเธอฝากกุญแจตัวจริงไว้ที่เขา หลังจากเอาหีบมาให้เราได้ไม่กี่นาที พี่ชายของเธอก็ตาเหลือกและเริ่มคลุ้มคลั่งเขาถูกล่ามโซ่ไว้ในคุกใต้ดินแต่จิตใจของเขาแย่กว่านั้นมากเธอพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมมันชัดเจนพอหรือยัง ก่อนที่ผมจะตอบคุณนายเวอร์มันก็พูดต่อ เมียของเขาก็อยู่ที่นั่นด้วย หล่อนคอยช่วยเหลือเรื่องเล็กๆน้อยๆที่พอจะช่วยได้ หล่อนต้องคอยเช็ดหน้าผากเขาเป็นพักๆต้องพูดปลอบใจเขาตลอดสำหรับหล่อนเรื่องนี้ถือว่าหนักหนาสาหัสมากเพราะหล่อนเองก็มีเรื่องทุกข์ใจ การถูกพรากลูกจนต้องกรีดร้องอย่างทรมานตอนกลางดึกถือว่าแย่พอแล้วแต่มันกลับยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เพราะหล่อนเสียลูกในท้องไป แถมเป็นลูกชายที่พี่ของเธอต้องการมากสักด้วย ฉันละสงสัยจริงๆว่าผู้หญิงน่าสงสารคนนี้จะรับเรื่องร้ายอีกไหวไหม ยังมีอีกเรื่องที่เธอจำเป็นต้องรู้ มีแม่มดตนหนึ่งชื่อกรีมันคิน นางเป็นมือสังหารผู้แสนโหดเหี้ยมที่พวกมันคินชอบส่งไปจัดการศัตรู นางเชี่ยวชาญการใช้อาวุธโดยเฉพาะดาบยาว นางพิศวาสงานนี้มากนางชื่นชอบการฆ่าและชำแหละเป็นชีวิตจิตใจ แต่ยังมีอีกงานหนึ่งที่เติมเต็มความอำมหิตในใจของนางได้ นางชอบการทรมาน ชอบเห็นความเจ็บปวดทุรนทุราย ชอบเสียงกริบกริบของกรรไกร ฉันส่งครอบครัวของเธอไปให้นางดีไหมนะ บอกมาคำเดียวเท่านั้นจงคิดให้ดีเจ้าหนุ่ม เธอจะปล่อยให้ครอบครัวของเธอทุกข์ทรมานแบบนี้ไปอีกชั่วโมงเดียวหรือจะยืดเวลาไปอีก1 วัน 1 คืนตามที่เธอต้องการล่ะ ใจผมปั่นป่วน ผมจำรูปกรรไกรที่กรีมันขินสลักเป็นคำเตือนไว้บนต้นโอ๊กได้ สิ่งที่เวอร์มันบรรยายช่างน่าหวาดกลัวเหลือเกิน ผมต้องรวบรวมความเข้มแข็งทั้งหมดในตัวไม่ให้ถอดกุญแจที่คอส่งให้นาง แต่แทนที่จะยอมแพ้ผมกลับสูดลมหายใจเข้าลึกและพยายามขจัดภาพที่นางเล่าออกไปจากหัว ผมเปลี่ยนไปมากหลังจากฝึกกับหมอผี ในเมืองบาทหลวงผมประจันหน้ากับปีศาจชั่วที่ชื่อเบนและปฏิเสธคำขอให้ปล่อยตัวมันสู่อิสระ ในแองเกิลซาร์กผมเผชิญหน้ากับกอโกสหนึ่งในเทพเจ้าโบราณ ผมไม่ยอมปล่อยมันออกจากดาวห้าแฉกตามคำขอ แม้ผมจะเชื่อว่าการทำอย่างนั้นอาจเสียทั้งชีวิตและวิญญาณไปก็ตาม แต่ครั้งนี้ต่างออกไป ตอนนี้ครอบครัวของผมตกอยู่ในอันตรายโดยตรง และภาพที่บรรยายมาก็ทำให้ลำคอของผมตีบตันน้ำตาลื้นร้อนเผา ถึงกระนั้นยังมีสิ่งหนึ่งที่ถือว่าสำคัญกว่าอะไรทั้งหมด ตามที่อาจารย์เคยสอนมา ผมต้องปกป้องมณฑลนี้ หน้าที่แรกของผมคือคุ้มครองชาวบ้านที่นี่ ผมต้องรับผิดชอบคนทั้งหมดไม่ใช่แค่คนที่ผมรัก ผมยังยืนยันว่าผมต้องการเวลาคิดให้รอบคอบ1 วันกับอีก1 คืนถ้าไม่ให้ตามนี้คำตอบของผมก็คือไม่ ผมตอบโดยพยายามทำเสียงให้หนักแน่น คุณนายเวอร์มันส่งเสียงลอดไหลฟันล้อกับแมว เธอคิดจะซื้อเวลาหรือไงหวังว่าพรุ่งนี้จะมีคนมาช่วยพวกเขางั้นหรือ คิดดูให้ดีๆนะเจ้าหนุ่มอย่าหลอกตัวเองผนังหอคอยมันขิ้นแข็งแกร่งมากเธอต้องผิดหวังแน่ถ้าหมดแต่หวังลมๆแล้งๆกับฐานแค่หยิบมือเลือดของพวกเขาจะเจิ่งนองร่างจะแหลกเหลวเพนเดลจะกลืนกินพวกเขาเข้าไปแล้วกับพวกเขาไม่เคยมีตัวตนมาก่อนเลยทีเดียว คุณนายเวอร์มันยืนหลังตรงอย่างเย่อหยิ่ง รัศมีแห่งความชั่วร้ายแผ่ออกมาพร้อมกับอำนาจในตัว ที่นี่ผมไม่มีอาวุธไว้รับมือแต่ที่ดาวแฮมผมมี ขึ้นเหนือไปอีกไม่กี่ไมล์เท่านั้นคุณนายเวอร์มันจะรู้สึกอย่างไรนะถ้าโดนโซ่เงินรัดแน่นจนถึงกระดูก ถ้าผมมีโอกาสนางคงได้รับรู้ถึงความรู้สึกนั้นแน่ แต่ตอนนี้ผมมือเปล่า แม่มดมีร่างกายที่แข็งแรงมาก ผมคงถูกรวบตัวในคราวเดียว และดูเหมือนคุณนายเวอร์มันจะแข็งแรงพอที่จะใช้กำลังจับตัวผมพร้อมทั้งแย่งกุญแจไป ผมนึกสงสัยขึ้นมาอีกครั้งว่าทำไมนางถึงไม่ทำอย่างนั้น หรือว่านางใช้ทิพย์ทำงานสกปรกพวกนี้แทน นางต้องรักษาหน้าตาของตัวเองเหมือนอย่างที่หลวงพ่อสต็อกพูด นั่นอธิบายได้บางส่วน นางคงอยากรักษาชื่อเสียงเอาไว้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใน 2-3 วัน หรือ 2-3 สัปดาห์นี้ หรือว่ามันมีมากกว่านั้นนะ บางทีคุณนายเวอร์มันอาจจะไม่สามารถใช้กำลังยื้อแย่งเอากุญแจจากผมจริงๆก็ได้ ผมคงต้องให้นางเอง หรือแลกกับของบางอย่าง แม่อาจจะไล่คาถาจากแดนไกล เพื่อกันมันออกจากอำนาจมืด แม้ว่าความหวังจะเลือนลาง แต่ผมก็ต้องพึ่งพามันอย่างถึงที่สุด1 วันกับอีก1 คืน ผมยืนกรานกับคุณนายเวอร์มัน ผมต้องการเวลาเท่านั้น คำตอบของผมยังคงเหมือนเดิม งั้นก็เอาไป นางสวนกลับ เธอคงจะสองจิตสองใจ คิดดูละกันว่าครอบครัวของเธอกำลังทุกข์ทรมานขนาดไหน แต่เธอจะหนีไปจากบ้านนี้ไม่ได้นะ ฉันไม่อนุญาต กลับไปที่ห้องซะ เธอต้องอยู่ที่นี่จนกว่าเธอจะยอมมอบกุญแจให้ฉัน ถ้าผมไม่ไปที่หอคอยมันคิน ท่านโนเวลต้องสงสัยแน่ว่าเกิดอะไรขึ้น คุณนายเวอร์มันยิ้มอย่างโหดเหี้ยม ฉันจะส่งข่าวไปบอกเองว่าเธอกับหลวงพ่อสต็อกป่วย พรุ่งนี้ท่านโนเวลคงจะยุ่งจนลืมสังเกตว่าเธอไม่อยู่ เธอไม่ใช่คนที่เขาต้องใส่ใจ เธอจะต้องอยู่ที่นี่ การพยายามหนีโดยไม่ได้รับอนุญาตจากฉันถือว่าอันตรายมาก คฤหาสน์นี้มีบางอย่างเฝ้าอยู่ เธอคงไม่อยากเจอมันแน่ เธอหนีออกไปอย่างปลอดภัยไม่ได้หรอก ทันใดนั้นพลันมีเสียงแว่วมาจากด้านนอก มันเป็นเสียงนาฬิกาตี 12 ครั้งดังก้องไปทั่วบ้าน เพื่อบอกว่าเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว ก่อนเวลาเดียวกันในคืนพรุ่งนี้ เธอจะต้องตัดสินใจ คุณนายเวอร์มันเตือน หากตัดสินใจผิดหรือไม่มีคำตอบ ครอบครัวของเธอจะต้องตาย ตัวเลือกอยู่ที่เธอ